มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับ ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของหมูอยู่นะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องราวของอยากจะซื้อหมูราคาถูก แต่ว่าเขาขายราคาแพงนะฮะ ทั้งที่ตัวเองเป็นลูกจ้างเก่าด้วยนะครับ ไม่พอใจชักปืนยิงนี่ครับ แต่ว่าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวของหมูราคาแพงจริงๆครับ แล้วชาวบ้านเองก็โอดครวญแพงอย่างนี้นะครับ แล้วคนจนจะอยู่ได้อย่างไรเหมือนกันครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ตอนนี้ดูเหมือนว่ากระแสตรงนี้จะเป็นกระแสที่น่าจะทำให้สถานภาพของรัฐบาลนี้อาจจะซวดเซได้นะครับ <laughs> เป็นสถานการณ์คือขนาดว่าฝ่ายค้านอภิปรายนะฮะ ก็ยังไม่สามารถที่จะล้มรัฐบาลได้ แต่ว่ารัฐบาลนี้ครับอาจจะซวดเซได้นะครับ เพราะว่าเจอตรงนี้แหละครับ หมูแพงนะครับ ข้าวของราคาแพง น้ำมันราคาแพงนี่ครับ นี่มีสิทธินะ จะโดนน็อกได้ครับ แล้วคนจนจะกินอะไรแม่ค้าชาวบ้านโอดไข่ไก่อาหาร หลัก คนรายได้น้อยยังขึ้นราคาวอนรัฐเร่งแก้ไขครับ โดยทางด้านแม่ค้าประชาชนบุรีรัมย์โอดครับไข่ไก่อาหารหลักของคนจนนะครับ ยังปรับขึ้นราคาและจะหันไปกินอะไรครับ วอนรัฐบาลเร่งแก้ไขพยุงราคาอย่าให้ปรับ เพราะว่ากระทบทำให้ภาวะค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้น สวนกระแสกับภาวะวิกฤตโควิดที่ขายของยากแล้วหากินลำบากครับ โดยเมื่อวานนี้หลังจากที่สมาคมผู้ผลิตและก็ผู้ค้าส่งออกไข่ไก่ครับ ซึ่งเป็นผู้กำหนดราคาแนะนำไข่ไก่ในตลาดทั่วไปได้ประกาศปรับขึ้นราคาไก่ไข่ไก่ขึ้นแผงละ ห้า บาทถึง หก บาทครับ โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับ ส่งผลให้บรรยาบรรยากาศร้านขายเป็ดขายไก่นะครับ เป็นการขายไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ ในตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ค่อนข้างจะเงียบเหงาครับ โดยแม่ค้ายอมรับว่าไข่ไก่ทุกเบอร์ครับ ได้ปรับขึ้นราคาอีกแผงละ ห้า บาท ไข่ไก่เบอร์ศูนย์จากปกติแผงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นแผงละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะครับ เดิมแผงละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ปรับขึ้นเป็นแผงละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองเดิมแผงละ หนึ่งร้อยห้า บาท ปรับขึ้นเป็นแผงละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ส่วนเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่ปรับขึ้นแผงละ ห้า บาทเช่นกันครับ ซึ่งพอลูกค้าเดินมาถามพบว่าราคาไข่ไก่เพิ่มขึ้น บางคนก็ซื้อบางคนก็ไม่ซื้อ ทำให้ผลกระทบต่อยอดขายก็ลดลง โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราขึ้นราคาสินค้าอะไรก็ตามแต่โดยหลักจิตวิทยานะครับ ลูกค้าจะรู้สึกว่าราคาแพงขึ้น นะครับ และก็ยอดขายจะลดลงตามหลักของ demand และ supply แต่พอผ่านไประยะหนึ่งนะครับ ประมาณสัก สอง เดือน สาม เดือนครับ ลูกค้าก็จะกลับมามีพฤติกรรมคือกลับมาซื้อ ก็คือเป็นการปรับตัวของตัวเองนะครับอันนี้โดยว่าด้วยการจิตวิทยาของหลักของทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับจะเป็นเช่นนี้ครับก็เป็นหลัก demand supply นะครับอันนี้ก็พอปรับตัวสูงขึ้นเมื่อวันที่สิบ มกราคมนะครับก็ส่งผลทำให้ยอดขายวันที่สิบเอ็ดก็ลดลงอันนี้ก็เป็นไปตามหลักจิตวิทยาของการซื้อการขายนะครับแต่เขาเองก็บอกว่าราคาแพงขึ้น และก็เป็นอาหารจำเป็นด้วยทีนี้ครับ ซึ่งลูกค้าต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหากราคาไข่ไก่ซึ่งถือว่าเป็นอาหารหลักของผู้ที่มีรายได้น้อยยังปรับราคาสูงขึ้นก็จะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ไข่ไก่นะทั้งหมูผักก็แพงเช่นกันจึงอยากจะให้รัฐบาลเร่งแก้ หาทางแนวทางแก้ไขมาตรการแก้ปัญหาข้าวของราคาแพงด้วยครับ โดยทางด้านนักข่าวเองก็ไปสอบถามทางด้านคุณรัชยานะครับรัตตานนท์ซึ่งก็เป็นผู้บริโภคอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ก็บอกว่าปกติแล้วจะซื้อไข่ไก่ไปประกอบอาหารที่บ้านเนี่ยรับประทานเป็นประจำเพราะเป็นอาหารที่มีประโยชน์และก็รับประทานได้ทุกเพศทุกวัยประกอบราคาก็ประหยัดด้วยแต่หลังจากที่ปรับราคาขึ้นนะฮะ ก็ต้องได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะว่าจะทำให้ค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้นแล้วหากราคาไข่แพงขึ้นมากกว่านี้ครับอาจจะหันไปบริโภคอย่างอื่นแทนก็เป็นไปได้นี่ก็เป็นไปตามหลักเศรษฐศาสตร์อีกครับต้องหาสินค้าอื่นมาทดแทนนะครับ แต่หากเป็นไปได้ หากเป็นไปได้นะอยากจะให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาหรือว่าพยุงราคาทั้งไข่ไก่และก็หมูไม่ให้แพงขึ้นกว่านี้ครับเพราะว่าจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนครับนะ นี่ทางด้านลูกค้าเขาว่านะครับนี่ฮะ นะฮะนี่ขอแล้วครับ ในขณะเดียวกันทางด้านนางกฤษณากรนะครับ มณิตรัมแม่ค้าขายปลีกไข่ไก่ในตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ก็บอกว่าหลังจากที่มีการประกาศปรับขึ้นราคาไข่ไก่นะครับส่งผลทำให้ยอดขายลดลงเพราะว่าลูกค้าบางคนที่เข้าใจก็จะซื้อแต่บางคนไม่เข้าใจพอเดินมาเห็นราคาก็ไม่ซื้อครับจึงจำเป็นต้องสั่งไข่ไก่มาขายน้อยลงกว่าเดิมครับอยากให้ภาครัฐ หาแนวทางแก้ไขปัญหาราคาไข่ไก่นะครับไม่ให้แพงขึ้นกว่านี้อีกไม่เช่นนั้นจะกระทบทั้งคนขายและคนซื้ออย่างแน่นอนครับนะฮะดูนะฮะราคาเขาก็มีการติดตั้งป้ายราคาเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ตั้งแต่เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่เบอร์ศูนย์นี่ก็แผงละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเบอร์หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเบอร์สอง หนึ่งร้อยสิบบาทเบอร์สาม หนึ่งร้อยบาทเบอร์สี่ เก้าสิบบาทครับ คำว่าเบอร์นี้ก็คือขนาดที่แตกต่างกันนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ และก็ที่บุรีรัมย์บอกว่านอกจากจะมีไข่ไก่ไข่เป็ดราคาแพงแล้วราคาเนื้อหมูก็แพงด้วยครับอ้าวเราไปดูกันที่นี่ครับจากทางด้านมติชนครับ มติชนเองก็รายงานจากไข่ไก่เป็นเนื้อหมูที่นี่ครับขยับสูงขึ้นอีกห้าบาท แต่ว่าที่ ของมติชนอยู่ที่ปราจีนบุรีครับ ไข่ไก่นี้แพงกว่าที่บุรีรัมย์อีกครับปรับแผงละหกบาทครับนะลองคิดดูนะฮะบุรีรัมย์แผงละห้าบาท ทางด้านอุบลเราไม่รู้เท่าไหร่นะครับ มติชนรายงานบอกว่าหมูหน้าฟาร์มขยับอีกกิโลกรัมละห้าบาทส่วนไข่ไก่พ่อค้าจะปรับขึ้นหกบาทต่อแผงชาวบ้านแห่กักตุนครับ ราคาหมูหน้าฟาร์มขยับแพงขึ้นกิโลกรัมละห้าบาทด้านไข่ไก่พรุ่งนี้ขยับขึ้นถาดละหกบาททุกเบอร์ครับขณะที่ไก่เป็นราคาหน้า ขณะที่ไก่นะครับราคาหน้าฟาร์มเพิ่มสูงขึ้นตามอีกครับกว่าสิบ บาทต่อกิโลกรัมส่งผลทำให้ราคาไก่สดนะครับแพงตามไปด้วยในขณะที่เกษตรกรชาวนานะฮะ อ่วมครับรับภาระหนี้สินอื้อครับหลังขายข้าวราคาตกต่ำไม่ได้ราคาสวนทางกับราคาสินค้าที่แพงทุกรายการนะครับแสดงว่าต้องเลิกปลูกข้าวหันมาเลี้ยงไก่แทนและตอนนี้ครับผมนะฮะ เมื่อวานนี้ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีได้ลงสำรวจตลาดจำหน่ายสินค้าที่ราคาแพงในขณะนี้ที่ตลาดขายส่งขายปลีกในตลาดหน้าค่ายจักรพงษ์อำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับพบพ่อค้าแม่ค้าโดยพบว่าราคาหมู หมูเป็นนะฮะหน้าฟาร์มในขณะนี้ขยับแพงขึ้นไปอีกกิโลกรัมละห้าบาทด้านราคาจำหน่ายไข่ไก่ก็ขยับตัวสูงขึ้นถาดละหกบาททุกเบอร์ในวันที่ สิบสอง มกราคมทำให้ลูกค้ามาซื้อไข่ไก่กันคึกคักเพื่อกักตุนก่อนไข่แพงครับนะฮะ ขณะที่ไก่เป็นนะครับราคาหน้าฟาร์มเพิ่มสูงขึ้นตามมาอีกครับกว่า สิบ บาทต่อกิโลกรัมส่งผลราคาไก่สดนะครับแพงตามราคาผักและก็แต่ว่าราคาผักกับปลายังราคาปกตินะครับลูกค้าก็หันมาบริโภคกันเพิ่มมากขึ้น แทนที่จะกินไก่ก็มาหันมากินปลาจริงๆแล้วกินปลานี่มีประโยชน์นะเพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ ตรงนี้กินปลานี่ถ้าเผื่อใครที่เป็นผู้ป่วยนะกินปลาจะได้ประโยชน์มากกว่านะฮะ ในขณะที่เกษตรกรเองก็ขายข้าวในราคาตกต่ำครับแบกรับภาระหนี้สินอื้อ ส่วนสินค้ากลับราคาแพงครับ ผู้สื่อข่าวเองก็ไปสอบถามคุณสุเทพแต่ว่าไม่ใช่สุเทพเทือกสุบรรณนะฮะเป็นสุเทพสงวนนามสกุลร้านสุเทพไข่สด ก็บอกว่าราคาไข่ไก่ในขณะนี้ตามร้านจำค้าจำหน่ายทั่วไปในตลาดขยับราคาขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับ เนื่องจากว่าราคาไข่ไข่ไก่ไข่เป็ดที่รับมานี้ราคาส่งปรับสูงเพิ่มขึ้น ส่วนทางด้านร้านไข่ไก่ของตนเองตอนนี้ก็ยังคงขายในราคาเดิมไปก่อนสงสารคนซื้อครับโดยไข่ราคาเบอร์สองถาดละหนึ่งร้อยบาทเบอร์หนึ่งถาดละหนึ่งร้อยห้าบาทเบอร์สามถาดละเก้าสิบห้าบาทส่วนไข่คละถาดละหนึ่งร้อยบาท ให้ลูกค้าแก่ผู้บริโภคนี้ปรับตัวได้ทันครับพบว่าลูกค้าพากันรีบซื้อไข่ไก่กักตุนก่อนที่ราคาจะแพงขึ้นอย่างคึกคักครับนะฮะ และก็วันนี้ครับก็คือวันที่ สิบสอง มกราคมไข่ไก่นะทุกเบอร์ครับจะปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มราคาขายขยับขึ้นจากเดิมสูงกว่าราคาเก่า ในราคาถาดละหกบาทครับ ในขณะที่ทางด้านนางคุณพรอ่วมอยู่ครับอายุห้าสิบเก้าปีทีนี้ครับ คนนี้เป็นแม่ค้าขาย เขาเรียกว่าขายหมูนะเป็นเจ้าของเขียงหมูครับและก็เนื้อ ทางด้านคุณ คุณแม่คุณพรนี่ก็บอกว่าเนื้อหมูราคาแพงขึ้นยอดขายก็ลดลงเป็นไปตามหลัก demand และ supply ที่คุณนพพรกล่าวนั่นแหละนะครับ demand อุปสงค์อุปทานนะครับ ยอดขายก็ลดลงราคาหมูเมื่อก่อนนี้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ตอนนี้หมูเป็นหน้าฟาร์มราคาสูงถึงหนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมหมูชำแหละจำหน่ายให้แก่ลูกค้าราคาหมู ราคาหมูเนื้อแดงราคาส่งนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาทราคาปลีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หมูสามชั้นขายส่งนี่สองร้อยยี่สิบบาทขายปลีกสองร้อยห้าสิบบาท พบว่าผู้คนไม่ค่อยมาจับจ่าย ซื้อของเช่นเดิมครับนี่ก็เป็นช่วงของการปรับตัวแล้วครับ เมื่อก่อนนี้ทำหมูนะคุณนพรนะชำแหละนี่ขายวันหนึ่งละวันละสองตัวเลยนะเดี๋ยวนี้ทำวันเว้นวันวันละหนึ่งตัว เว้น เว้นวันบางวันก็สองตัวคนซื้อลดลงรวมทั้งแม่ค้าที่ทำกับข้าวขายของก็ลดลงเขาก็เลิกทำบอกว่าทำแล้วไม่คุ้ม ส่วนราคาขายเนื้อวัว จากสองร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาเพิ่มกลายเป็นสองร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนี่คุณคุณพรกล่าวไปก็เบ๊ปากไปครับ ในขณะที่เจ้าของร้านพี่เท้าครับพ่อค้าเขียงหมูก็บอกว่าราคาหมูที่ปราจีนบุรีนี้พุ่งสูงมาก ขณะนี้ลูกค้าลดลงอย่างมากเพราะว่าไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยครับในราคาหมูที่สูงขนาดนี้ ราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มขนาดนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ราคาสูงขึ้นจากเดิมอีกห้าบาทส่วนราคาหมูชำแหละที่เขียงเนื้อแดงสองร้อยสิบบาทหมูสามชั้นสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ หากราคาหมูเป็นลดลงราคาลดลงคาดว่าราคาหมูชำแหละก็ก็คงจะลดลงตามไปด้วยครับ ในขณะที่ทางด้านนางลัดดาวันยังให้ผลนะครับอายุห้าสิบหกปีเป็นแม่ค้าขายไก่ก็บอกว่าราคาไก่เป็นหน้าฟาร์มนะครับวันนี้ราคาขายแพงเพิ่มขึ้น สี่สิบสอง สี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมราคาสูงขึ้นกว่าเดิมสิบบาทต่อกิโล จากเดิมราคาไก่เป็นหน้าฟาร์มนะครับสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมส่งผลให้ราคาไก่ตัวที่จำหน่ายให้แก่ลูกค้าหน้าร้าน แปดสิบบาทกิโลกรัมเอ่อแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนราคาขายส่งก็หกสิบบาทต่อกิโลกรัมครับ ก็ปรับตัวอย่างท่วนทั่วหน้าครับ จากเนื้อหมูเราไปดูเนื้อไก่บ้างครับอ่า นี่ฮะทางด้านแม่ค้าก็ยืนเบ๊ปากอยู่ครับผมขายของไม่ค่อยได้เพราะว่า ราคาสูงขึ้นลูกค้าก็หดหายไป ในขณะที่นายประยงหรือว่าลุงดำครับคำมีอายุเจ็ดสิบแปดปีนะครับพ่อค้าขายปลาบอกว่า ราคาขายปลายังคงขายปกตินะไม่ขึ้นไม่ลง แต่ว่าโชคดีหน่อยนึง <coughs> เพราะว่าเป็นสินค้าทดแทนตามหลักของ demand supply แล้วเมื่อเนื้อหมูราคาแพงขึ้นคนก็หันมาซื้อเนื้อไก่มากขึ้นพอเนื้อไก่ราคาแพงขึ้นก็คนก็หันมาซื้อเนื้อปลาเพิ่มขึ้นจากเดิม แต่ว่าแย่ในส่วนของร้านค้าร้านอาหารเจ้าประจำที่มารับไปขายเมนูปลาในร้านพบว่าเงียบหายกันไปหมดครับ หลังจากที่ทางรัฐบาลห้ามร้านจำหน่ายอาหารครับสุราไม่ให้ลูกค้านั่งครับ ในร้านครับ โดยราคาขายปลาช่อนนะครับ ตามขนาดนะตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมปลาดุกราวๆหกสิบบาทต่อกิโลกรัมปลาทับทิมหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ นี่ทางด้านลุงดำว่านะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะถูกแต่ว่า ลูกทางด้าน ประชาชนทั่วไปผู้บริโภคทั่วไปก็ซื้อไปรับประทานครับแต่ว่าร้านค้าร้านอาหารที่เคยซื้อนี่หดหายไปเพราะว่าเขาห้ามดื่มสุราภายในร้านครับลูกค้าก็หายนะฮะ พอบางคนนี่คือไม่ชอบดื่มสุราหรอกแต่ว่าชอบบรรยากาศของการดื่มสุราเหมือนกันครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวของมติชนเขาก็เดินสำรวจครับราคาผักสดในตลาดพบว่าราคาขายยังคงปกติครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูกาลที่เกษตรกรปลูกพืชสวนครัวกันจำนวนมากครับ โดยทางด้านนางสังวานจันอินจันอายุแปดสิบเอ็ดปีนะครับเกษตรกรนาข้าวบอกว่าหลังจากเก็บเกี่ยวนาข้าวราคาขายข้าวนี่ตันละ เจ็ดพันแปดร้อย บาท แต่ขายให้แก่พ่อค้าจริงๆได้เพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเนื่องจากว่าลานข้าวหักค่าความชื้น ทำให้ชาวนาขาดทุนในการลงทุนสูงที่ต้องลงทุนทั้งค่าจ้างรถไถรถเกี่ยวค่าปุ๋ยค่ายากำจัดศัตรูพืชอยากจะวอนให้รัฐบาลเห็นใจเกษตรกรชดเชยช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาด้วยเพราะว่าข้าวของต่างๆราคาก็แพงแต่ราคาขายข้าวกลับราคาตกต่ำสวนทางกัน ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็มีการจ่ายเงินประกันรายได้นะครับชดเชยราคาข้าวที่หายไปแต่ก็มีปัญหาใหม่ตามมาอีกทีนี้ครับ ปรากฏว่าชาวนาก็ปลูกข้าวแต่ก็ไม่ได้หัวซาข้าวครับเพราะว่าปลูกข้าวเพื่อให้ดูว่ามีพื้นที่ปลูกข้าวเพื่อที่จะขอเงินชดเชยประกันจากรัฐบาลทีนี้ครับนี่ชาวนาก็หัวใสหัวเหน่งอีกครับก็เป็นอย่างนี้อีกทีนี้ครับปลูกข้าวแล้วก็จะเป็นจะตายก็ไม่ว่าอะไรกันแต่ว่าขอให้มีพื้นที่ปลูกข้าวได้โชว์หลักฐานว่าได้ปลูกแล้วเพื่อที่จะขอเงินส่วนต่างจากภาครัฐจากโครงการประกันรายได้เหมือนกันครับ นี่คือปัญหาใหม่อีกครับเกิดขึ้นมาครับเมืองไทยเรานี่เป็นอุดมเป็นประเทศที่เรียกว่าอุดมปัญหาจริงๆครับ <laughs> เป็นอย่างนี้ครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับ ถ้าเผื่อใครนะครับ มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ตรงไปทางด้านอีซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับมีทั้งเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับในขณะเดียวกันนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ก็ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีดครับให้คุณเลือกได้ เดือนตุลาคมปี หกสิบ ที่ผ่านมานี้เขามีการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับ นั่นคือ ปรับแต่งใหม่ทั้งภายนอกภายในนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับกระจังหน้าก็ปรับเปลี่ยนใหม่สีเพิ่มสีให้เป็นมีสีเทาด้วยส่วนล้อแม็กก็ลายใหม่ครับคุณสามารถที่จะเลือกได้มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะสี่ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander หรือว่าจะเป็นออฟโรดก็คือรุ่น V-Cross และก็รถอเนกประสงค์ Mu X ครับ สามารถเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้นะครับที่สาขาวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับ อีซูซุตังปักภาคอีสาน หลังจากที่มีรถแล้วนะครับ คนที่มีรถแล้วพอใช้รถไปนะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนล้อแม็กล้อกระทะอยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์ยางแก้มเตี้ยบ้างนะครับบางคนเขาโหลดเขายกสูงมาก็โหลดเตี้ยครับทีนี้ครับบางคนก็ไฟสูงบางคนก็ไฟต่ำทีนี้ครับนี่เป็นอย่างนี้บางคนก็ยางแก้มเตี้ยบางคนก็ ดอกยางใหญ่ครับแหมคนเรานี่ความต้องการเยอะเหลือเกินครับแต่ต่างกันแต่ว่าทางด้านถาวรยางยนต์จัดให้ครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี และก็รวมทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยละครับรวมไปถึงล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเชียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำหรือว่าจะเติม จะเปลี่ยนโช้คอัพเติมลมไนโตรเจนไปได้เลยครับถาวรยางยนต์ทั้งสี่ทั้งสามสาขาครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าด้วยครับ